Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับผมนายสาวัตร วงคุณนะครับชื่อเล่นชื่อบอลลูนครับเรียนคณะการบัญชีและการจัดการสาขาบัญชีบัณฑิตครับก็รู้สึกว่าเราเรียนแล้วมันมันค่อนข้างเครียดด้วยความที่เราเป็นเด็กยุคโควิดด้วยอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ไม่รู้แหละแต่ว่ารู้สึกว่าเรียนแล้วมันเครียดนิดนึงอ่ะด้วยความที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยเออแล้วเราแล้วเราก็มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนาะเพื่อนเรามันก็เยอะเราก็อยากหาอะไรทำกับเพื่อนเราก็เลยเริ่มที่จะขายตอนแรกขายคอฟเฟิลก่อนที่ชื่อ BABYLOON เหมือนกันตอนปีสองนี่แหละใช่เริ่มมาก็ขายอาศัยออกบูธเอาเวลาที่เราออกบูธเราก็จะชวนเพื่อนมาขายด้วยเรารู้สึกว่าเออประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การขายของอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่าเราอยู่กับเพื่อนด้วยมันก็สนุกเออแล้วพอเราอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเราได้บริการลูกค้าเราก็เห็นว่ามีเพื่อนๆนิสิตพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยมาซื้อซื้อคอฟเฟิลเราอ่าซื้อน้ำเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกมันรู้สึกดีเนาะที่แบบว่าเออเขามามาซื้อเราแล้วแบบเราได้รับ feedback กลับมาว่าเอออร่อยนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันก็โอเคนะมันสนุกดีอะไรเงี้ยครับมีครับจริงๆด้วยความที่เราเติบโตมากับธุรกิจเนาะเพราะว่าครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ยเขาก็ทำมาค้าขายเหมือนกันและจริงๆจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือการได้ดูหนังเรื่องวัยรุ่นพันล้านทันไหมเคยดูไหมเออวัยรุ่นพันล้านอะที่พี่พีพัชราเป็นคนแสดงเออเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่ต๊อบเถ้าแก่น้อยอ่าแล้วหลังจากที่เราได้ดูหนังใช่ป่ะเราก็ติดตามเรื่องราวชีวิตของพี่ต๊อบเถ้าแก่น้อยเรารู้สึกว่าเออการที่เขาได้เริ่มทำอะไรสักอย่างตั้งแต่เด็กการที่เขาแบบฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาทั้งส่วนตัวหรือว่าของครอบครัวเองอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันรู้สึกเหมือนการได้เอาชนะอะไรบางอย่างอืมแล้วก็แล้วก็สร้างอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเองอะทั้งๆที่เขาอายุยังน้อยอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้มีต้นทุนที่มันดีขนาดนั้นอืมอันนี้ก็เป็นจริงๆพี่ต๊อบเป็นจุดเปลี่ยนเลยที่แบบว่าเออฉันอยากทำฉันอยากเป็นเหมือนพี่ต๊อบอะอืมมันจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราแบบอาจจะไม่ได้เจอเรื่องที่เลวร้ายขนาดนั้นมาอะไรเงี้ยอืมถ้าพี่ต๊อบทำได้เราก็น่าจะทำได้นะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าอยากให้เราเอ้ยอยากมันทำให้เราอยากค้าขายอะอืมจากนั้นก็เริ่มค้าขายมาเล็กๆน้อยๆ คำถามแบบดีมาก อ่าคำว่าเหนื่อยของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันอีก ใช่ แต่ส่วนตัวอาจจะมีวิธีที่มันแปลกนิดนึงเนาะ เวลาที่เราเหนื่อยใช่ป่ะ เรามักจะถามตัวเองว่า เหนื่อยจริงเหรอวะ เหนื่อยเหรออะไรเงี้ย แค่นี้เหนื่อยเหรออะไรเงี้ย แบบพยายามถามย้ำๆตัวเองว่าเหนื่อยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามเปรียบเทียบกับคนอื่นดูว่าความเหนื่อยของเราอ่ะ มันมันเท่ากันหรออะไรเงี้ย พยายามคิดเรื่องหาพ่อแม่ว่า พ่อแม่เขาก็เหนื่อยนะ ครอบครัวเขาก็เหนื่อย ใครๆก็เหนื่อย คนรอบตัวเดินมา เขาก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วเราเหนื่อย เราเหนื่อยเบอร์ไหนอะอะไรเงี้ย อืม กลับกลายเป็นว่า เราใช้คำว่าตัดความรู้สึกดีกว่า อืม เราเราตัดความรู้สึกออกไปเลย ว่าไม่เหนื่อย เราถามตัวเองว่าเหนื่อยเหรอ แล้วก็นับหนึ่งสองสามว่าไม่เหนื่อย แล้วมันก็ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าสมองเราเนาะ มันจะจดจำแล้วมันแล้วมันจะมันจะทำอะไรสักอย่างก็ต่อเมื่อเราแสดงอาการออกมา ถ้าเราบอกว่าเหนื่อย สมองมันก็จะเข้าใจว่าอ๋อมึงเหนื่อยนี่ เหนื่อยก็เหนื่อยเลย ก็เหนื่อยวันนั้นก็จะเหนื่อย อืม แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยก็คือไม่เหนื่อย อืม ก็เลยกลายเป็นว่า ตัดความรู้สึกดีกว่า อืม ไม่ว่าจะเป็นเหนื่อย ผิดหวัง ท้อ หรือว่าแบบ ไม่มีกำลังใจหรอแค่แบบ แค่ตัดความรู้สึกเลย กลับกลายเป็นว่าเราตัดความรู้สึกออกไปเลย ว่าเราไม่เหนื่อยนะ อืม ก็เลยทำให้อันนี้อาจจะเป็นวิธีแก้ปัญหาว่า เหนื่อยแล้วทำยังไงอะไรเงี้ย ก็คือตัดความรู้สึกอะไรเงี้ย ใช่ จริงๆพูดในฐานะคนที่ทำธุรกิจมาก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ที่แบบว่านานขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออ เพิ่งจะเริ่มมาเป็น full time ก็ไม่นาน รู้สึกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจใช่ปะหนึ่งเลยน่าจะเป็นความรับผิดชอบมากกว่า ใช่ พอเรามีธุรกิจเราเหมือนเราเหมือนมีลูกที่เราต้องดูแล อืมคือเราเราจะทำยังไงให้ให้ร้านของเราอ่ะมันเติบโตไปข้างหน้าอืมอันนี้คือความรับผิดชอบที่แบบขั้นสูงที่สุดเลยอืมบวกกับความมีวินัยว่าเราจะจัดการตัวเองยังไง ให้มีมีแรงตื่นมาเปิดร้าน แล้วก็พัฒนาสูตรนั่นนี่จัดโปรโมชั่นดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยอืมเราจะทำยังไง ใช่อ่าสองเลยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา อืมพอเราพอเราผ่านอะไรต่างๆมาเยอะใช่ป่ะแล้วหัวใจเรามันแข็งแรงมากขึ้น อืมมัน มันมันรับได้หลาย ๆ อารมณ์มากขึ้น อืมเวลามันมี emotion ที่มันเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย เออแต่กลับกลายเป็นว่าเราเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องแบบหงุดหงิด อะไรเงี้ยเราเปลี่ยนความรู้สึกกลายเป็นว่าอ๋อ โอเค ทำไงดีอะไรเงี้ยเออเราจะทำยังไงดี เราแค่หาหาวิธีแก้ปัญหา แล้วก็แบบ enjoy ไปกับมันว่า ทำยังไงดี แก้ปัญหายังไงดีอะไรเงี้ยเออ ก็มันมันทำให้เรามีมีการแก้ปัญหาที่มั่นคงมากขึ้น มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้น อ่ากลับกลายเป็นว่า จริงๆมันเปลี่ยนคนไปเลยนะ เรารู้สึกว่าเราเราแข็งแรงมากขึ้นนะหัวใจเรามันมันหินมากขึ้นอะอืมเวลาเราเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี้ย มันก็ทำให้เราแบบ โอเค ยอมรับ อืม มันทำให้เราหัวใจหินมากขึ้น แล้วก็ข้อต่อมาเลยก็คือ มันทำให้เรารู้สึก ว่า เราไม่ควรย่ำอยู่กับที่ เราควรที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เราไม่ควรรู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้ว คือเฟี้ยวแล้วอะมีแบบกิจการนั่นนี่อะไรเงี้ย เราไม่ควรคิดว่าตัวเองแบบดีพออะไรเงี้ย เราต้องเรียนรู้เรื่อยๆ เราไม่ควรทำว่าเราเป็นน้ำเต็มแก้ว อืม แล้ว ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าการวางแผนอะ ยิ่งวางแผน ดี มันก็ยิ่งทำให้เรา ได้รับรู้ว่าข้อบกพร่องคืออะไร แผนที่ดีคืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญเลยคือ เราไม่จำเป็นต้อง ได้มันทันทีอะเราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จใน ในทันทีอะ หนึ่งปีที่วางแผนมา หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็นานนะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแค่แป๊บเดียวป่ะอะไรเงี้ย แต่เรามองว่าหนึ่งปีเราต้องได้เท่านี้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองผิดไปว่ะ เราไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างในหนึ่งปีอ่ะ อืมเราแค่ต้องค่อยๆก้าวไปทีละนิด อืมไม่ต้องกระโดดไม่ต้องวิ่ง แค่ก้าวทีละนิดอย่างมั่นคงอ่ะ เออมันมันก็สอนให้เรารู้ว่า ไม่ต้องรีบ อืมค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันจะเติบโต ไปเอง ประมาณนี้ ถ้าธุรกิจยังดีอยู่ ถ้า BABYLOON ยังไปได้อยู่อ่า ก็มองไว้ว่า อยากให้ BABYLOON Tea เนี่ยเติบโตไปมากกว่านี้ อาจจะ มี pop-up เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยที่ไหนสักที่หนึ่ง อาจจะ มีร้านเป็นของตัวเองที่แบบว่า ดีกว่านี้ดีขึ้นไปอีกในระดับหนึ่ง อะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็ คือด้วยความที่เราเข้าใจว่า เริ่มจากศูนย์อะอยากรู้ว่าเริ่มจากศูนย์มันเป็นยังไง เราก็พยายาม ว่าเราจะทำยังไงให้เรามีเงินทุน มาผลักดันให้ BABYLOON เนี่ยมันขึ้นไปอีก step หนึ่ง อืมประมาณนี้ครับก็ ก็อาจจะยังมีไม่รู้หรืออาจจะยังไม่มีก็ได้เนาะมันแล้วแต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง พูดจากใจคนที่ เริ่มทำธุรกิจมาเหมือนกันเริ่มก้าวแรกเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้าเป็นเพื่อนกัน อยากบอกว่าเฮ้ยมึง มึงลองเลย มึงอยากทำอะไรมึงขายเสื้อผ้าใช่ปะมึงชอบขายเสื้อผ้าใช่ไหม มึงก็ลองขายเลย มึงชอบแต่งหน้า เฮ้ยมึงลองมึงลองแต่งหน้าแล้วมึงก็ ลองบิวดูว่า ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเป็นทางไหนอะไรเงี้ยมึงแค่ลองเลยอ่ะเคยฟังคนคนหนึ่งมาเขาเป็นนักธุรกิจเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าอยากเริ่มธุรกิจ ก็ทอทอทอ ก็คือทำทันที ทำเลยอ่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแต่หมายถึงว่าทำเลยเนี่ยไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆไปทำนะแต่หมายถึงว่าทำโดยที่มีแบบการวางแผนมาก่อนว่าเอ้ยฉันจะทำอย่างนี้ ไอสินค้าที่เราจะขายเราขายให้ใคร บริการที่เราจะทำเนี่ยเราบริการให้ใครเราแค่วางแผนมาก่อนระดับหนึ่งเราไม่ต้องไปรอวันที่เราแบบ perfect อ่ะเพราะว่า perfect วันที่ดีมันไม่มีอยู่จริงเนาะมันต้องทำก่อนเราเราถึงจะรู้ว่าเราขาดอะไร เราดีอะไร เราไม่ดีอะไร อืม สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยคือมึงทำเลย ทำไปก่อน อืม กำไรไม่ต้องสน สนแค่ว่า ทำไปก่อนอ่ะเดี๋ยวกำไรมันจะมาเอง อืมทำไปเหอะอะไรเงี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคนอ่ะเขาก็ไม่ได้เริ่มจาก การทำครั้งเดียวแล้วมันปุ้ม เขาก็เริ่มจากการทำหลายๆอย่าง ล้มหลายๆอย่างอะไรเงี้ย ทำแล้วก็เจ๊ง แล้วก็ลุกขึ้นมาทำ แล้วก็ก็ก็เจ๊งอีก แล้วก็ทำอีกทำอย่างนี้แหละ จนกว่ามันจะเจอวันของเรา ใช่ทำเลยครับ ฝากร้าน BABYLOON Tea ด้วยนะครับอยู่ที่ตลาดเอ็กโปมมสองครับตอนนี้มีแค่สาขาเดียวเนาะแล้วก็ตอนนี้ ทำ full time เองเหมือนกันใช่ถ้ามาเจอก็จะได้เจอกันทุกวันเหมือนกันครับฝากด้วยนะครับ
Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา